ขอดู The Raid เน้นไล่ล่าหน่อยครับอืมไล่ล่านี่คือไล่ยังไงอะครับ คือไล่เป็นคนๆหรือว่า ไล่โหดๆ ส่วนตัวผมว่า แค่ใส่ add-on กระทืบไม้ไวกับออกเฟสเร็ว แล้วก็กั้นหน้าต่างมันก็โหดแล้วนะจริงปกติผมเล่นเป็นซาตาโกะกับระเบิดปะทุ เพราะว่าผมว่าผมไล่ได้ไวแล้วมันค่อนข้างที่จะใช้ได้คุ้มระหว่างเล่น อ่าเดี๋ยวผม ใส่เป็นกระทืบไม้แล้วกัน มันจะได้ไป combo กับ add-on ที่กระทืบไม้ไว หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะกลายเป็น แปดสิบ มันก็จะกระทืบไม้ไวขึ้น แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ใส่เป็นกั้นเครื่องแล้วกันนะครับ แบบนี้น่าจะไล่ได้โหดขึ้นกว่าเดิมนะครับ เน้นไล่ล่าเหรอ เน้นไล่ล่า คือเล่นแบบไล่คนเดียวทั้งเกม ไม่ทิ้งอย่างเงี้ยเหรอ แบบเจอใครก็ไล่อย่างงี้ปะ อืม หรือว่าเอาแค่ไล่โหด อันนี้ไม่รู้นะ ก็คือเดี๋ยว แต่คือ The Raid อะมันต้องเล่นป่วนๆหน่อย มันต้องเล่นตีทิ้งตีทิ้งครับ ความจริงตีคนเนี้ยผมต้องทิ้งแหละ แล้วก็ไปตีคนอื่นก่อน ผมมีกั้นเครื่องอยู่ แต่ถ้าเน้นไล่ล่าก็เดี๋ยวลองไล่สุดให้ดูครับ วิ่งไม่มองหลังเลย ฮึบ ไม่ทันเฉย ปิงดีจัด ผมเห็นคนปั่นไฟด้วย ถ้าเป็น The Raid เนี่ยต้องต้องทิ้งแล้ว <laughs> เออมันค่อยขายความเดอะเรดขออนุญาตทิ้งนะครับ ขออนุญาตไม่ไล่ ขออนุญาตป่วนก่อน เครื่องนี้มันน่าจะเสร็จอะถ้าผมไล่ ผมว่า add-on หัวหมูสำหรับ The Raid มันดีนะ กระทืบเครื่องโคตรไว เนี่ยปกติผมใส่ซาตาโกะกับระเบิดประตูใช่ปะไล่ไล่อยู่ไปตีทิ้งแล้วก็กระทืบเครื่องไวก็ได้ประมาณเนี้ย พอไล่ลมก็ติดระเบิดประตูอีก หิวไวจังอะ เฮ้ย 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 ไม่ธรรมดา เฮ้ยอ่ะแน่ รู้นะ จะเชิงใช่ไหมล่ะ ต้องตีทิ้งครับ งั้น หยิบตัว The Raid มาเล่นไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้าไล่ The Raid ผมไม่ค่อยเล่นไล่สุดอะดิ หา timing ไล่ดีกว่า มับเขาให้ <laughs> เข้าวอต เออ ต้องย่อขอโทษขอโพยกันไปก่อน แล้วดูกระทืบไม้โคตรไว อันนี้ก็ไล่โหดแล้ว อันนี้ก็หน้าต่างก็คือโหดแล้วครับ ฉีกเข้าบ้านเล็ก เขาจะตายยากอัดหน้าต่างเว้ย มองหลังแบบเนี้ย โอ้โห ขนาดรู้แล้วนะ ไม่ยังตีไวอีก สัญชาตญาณไง เนี่ยครับ เข้าวอลปุ๊บ ข้ามหน้าต่าง แล้วข้ามโคตรไวอ่ะ ดูดิ คือมันแค่มีกั้นหน้าต่างกับ add-on ที่มันกระทืบไม้ไว ข้ามไวผมว่ามันก็ไล่โหดอะ ว้าว สองเครื่องว่ะ ปั่นกันไวใช้ได้นะ เพราะว่าต้นเกมผมไปไล่คนแรกอย่างเดียวเว้ย ผมไม่ได้ไปป่วนต้นเกมไง ถ้าเล่น เดอะเรธ แล้วแบบป่วนๆหน่อย หา timing ไล่หน่อย คืออย่างจังหวะคนแรกผมใช่ไหม จังหวะคนแรกผมผมรู้อยู่แล้วว่า ยังไงก็ไล่นานอ่ะ มันไม่ใช่ timing ที่สามารถไล่คนแรกได้เร็วอ่ะ ตีไปก่อนครับ เดี๋ยวไปไล่คนเดิม ให้มันติดหัวหมูไปก่อน เราต้องแก้เกมด้วยการซ้ำนะครับตอนนี้ เพราะว่าสถานการณ์คือเราปล่อยช่วงต้นเกมแย่ไปหน่อย งั้นมันจะแย่ครับ ถ้าเราไปไล่ครบทุกคน ฮึบฮึบ อืม ครับ โอเค เก็บบัตรลัดแล้วกัน ผมว่าเขาไม่น่าโดดจริงอ่ะ น่าจะเชิง เขาดูเป็นคนมองหลังเยอะเนาะ ส่วนใหญ่คนมองหลังเยอะจะชอบเชิงอ่ะดิ แต่ถ้าผมเล่นเซิร์ฟผมจะโดดจริงกับทุกรอบเลย แล้วก็ตุย โอเค โห เครื่องอนุบาลอย่างแรง เห็นแล้วด้วย อ้าว อยู่สองคน จากข้างบนเลยแล้วกัน ตอนแรกว่าจะดักข้างบน ไล่แล้วกัน ปึ๊บเขาให้ แล้วพับไปเลยแล้วกัน น่าจะมีคนไปช่วยแล้วครับ เดี๋ยวกลับไปที่เสากัน อ้าว ก็เทรดไปเลยแล้วกัน คนอีกคนหนึ่งไม่มาเหรอ ปั่นเหรอ ถามจริง รีบปั่นไปไหน เดี๋ยวแขวนคนนี้ครับ แล้วก็ไปไล่คนนั้น เกมก็จะเป็นของเราแล้วครับ อ้าว ตามรอยเลือดผิดคน โอเค ไล่คนนี้ก็ได้ อืม ไม่วนฉีก อุ้ย ไม่เข้าไม้ ถ้าเข้าไม้สวยนะ เมื่อกี้ผมเห็นแล้วเควนตินอะ โอเค ปล่อยนอนครับ ไล่เควนตินก่อน คนนี้ตายแล้ว ไปไล่คนตายดีกว่า เฮ้ย ถามจริง ช่วยเหรอ ตายแล้วนะ <laughs> นายแม่งสุดเกิน เอาจริงเควนตินนี่เขาจุกดีนะเว้ย <laughs> แต่ว่าช่วยแบบนี้ขออนุญาตเลยครับ เพื่อนร่วมทีมปั่นไฟไว จะบล็อกจริงเหรอ วิ่งไปแตะดีกว่ามั้ง อ่า แล้วเดี๋ยวผมไล่เอด้าเลย แล้วก็น่าล้มหมด เกมนี้ก็น่าจะจบเลย เพราะว่าไอ้ลุงบิวมันล้มอยู่ไอ้นั่นแหละ บ้านสองชั้นอะ ไม่ข้ามหรอก พับไม้ อ้าวไม่พับ แล้วเธอจะตึงเพื่อ คนนั้นน่าจะไปบูนป่ะครับ บูนใต้ดินอะ แล้วก็ฮิว เพราะว่าล่าสุดเขาลงไปใต้ดิน อ๋อไม่ใช่ ฮิวกระเป๋าพยาบาล เรียบร้อย ฮิวไม่เสร็จด้วย เจอหัวหมูเข้าไป โอเค ถ้าไม่มีลูกเองก็ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะ ตานี้ก็น่าจะตุยหมด อืม อันนี้ถือว่าเน้นไล่ล่ายัง ผมว่ากั้นหน้าต่าง add-on เอ่อ ข้ามไว กระทืบไม้ไว แค่นี้โหดแล้ว ส่วน perk กระทืบไม้ไวไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ อืม แค่กั้นหน้าต่างมันก็โอเคแล้วอะ สุดท้ายมันก็โหดที่ add-on อยู่ดี แต่ว่าถ้าเดเลตไม่มีกั้นหน้าต่างก็อาจจะไล่ล่านานหน่อย แล้วก็เป็นการชิงไหวพริบของ Survivor กับ Killer เอาเองนะครับ สมมุติว่าเราเล่นตัวไล่อะ ถ้าเราอ่านใจเซอร์ได้ว่าเซอร์จะทำอะไรอะ มันเหมือนแบบเราลบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งครับ มันมีเดเลตประเภทตีป่วนด้วยนะ ตีแบบว่าไปละลายไม้ตีป่วนตีป่วนอะ ไอ้นั้นก็โหดนะ ไว้ผมจะมาลองเล่นให้ดูแล้วกันไอ้เซตตีป่วนอะ มันเป็นเซตโทเทมครับ แล้วแบบเดเลตอะมันเป็นตัวละลายไม้ได้ไวใช่ป่ะ แล้วเวลามันตีป่วนตีป่วนอะ โอ้โห แบบว่า Survivor แทบไม่ได้ปั่นไฟกันเลย ต้องไปฮิวกันก่อนอะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ อยากให้ผมเล่นตัวอะไรเล่นแบบไหนสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ อาจจะมาเล่นแต่อาจจะเล่นช้าหน่อยหรือเร็วหน่อยก็ ขอบคุณสำหรับคอนเทนต์ทุกอย่างนะครับ ขอบคุณครับ
Cause every time I wake up I feel like it's Monday.